ท่านคือสหายที่ดีที่สุดของข้า
แม่นางทั้งสองเป็นพยานข้าด้วย
พยานท่าน เฮ้ยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่8ริ้วหรือว่าฉะเชิงเทรานั่นเอง
ครับผม
เราจะมาเที่ยวแบบ one day trip ร้านนี้เหมาะมากกับสายมู มูกรอบก็มี บรรยากาศที่นี่งดงามยิ่งนัก ท่านว่าไหม แสนปาล์ม
ข้ามียศแค่หมื่นทำไมท่านจึงเรียกข้าว่าแสนปาล์ม
ข้าจะเรียกท่านว่าล้าน ข้าก็เกรงใจท่าน
ข้าไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น
ข้าหมายถึงหัว
ข้าจุก
แต่ว่าแต่ตอนนี้แม่หญิงทั้งสอง ทั้งหญิงเตยและหญิงโพ หายไปไหนหรือ ข้ายังไม่เห็นตั้งแต่เพลาเช้าแล้ว
พูดไม่ทันขาดคำหญิงทั้งสองก็เยี่ยงกายเข้ามาพอดี
สวัสดีค่ะคุณพี่
ไหว้เจ้าค่ะ ว่าแต่หมื่นปาล์มกับขุนนิวมาทำอะไรตรงนี้เจ้าคะ
ข้าสงสัยอยู่เรื่องหนึ่ง
ยังไงหรือ
วันนี้เรามีชนช้างเหรอ
ท่านหมื่นปาล์ม
แม่นางสวยขนาดนี้จะเชิญข้าไปชนช้างยังไงเล่า
เห็นเรือนสวยขนาดนี้ น้องว่าน้องจะไปเดินดูเรือนซะหน่อยเจ้าคะ
ถ้าแม่หญิงทั้งสองชอบเรือนของข้าไว้ข้าจะชวนมาอีก
ขอบคุณเพคะเพคะ
เพคะก็มา
ขอบคุณเจ้าค่ะขุนนิว
แล้วข้าล่ะข้าน้อยใจนะ
ข้าไม่มีทางลืมท่านสหายข้า ข้าจะชวนท่านมาด้วย ท่านคือสหายที่ดีที่สุดของข้า
ท่านกล้ารับปากข้าแล้วแม่นางทั้งสองเป็นพยานให้ข้าด้วย
พยานท่าน
ไอ้แค่คำโบราณก็เหนื่อยแล้ว
ดูท่าทางเราจะไม่รอด ถ้าอย่างนั้น เราสวัสดีคุณผู้ชมกันดีกว่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
คนท้องถิ่นกินอะไรกัน เราพาทุกคนมาอยู่ที่8ริ้ว เราจะมาเที่ยวในคอนเซปต์แบบสบายๆพักผ่อนที่ฉะเชิงเทรา
พวกเราทั้งหลายเนี่ยได้ประสบภาวะปัญหาโควิดมาช้านานเหลือเกิน พวกเราเนี่ยไม่ได้ออกจากเรือนเลย
ก็เลยเป็นแบบนี้
ก็เลยรู้สึกเวียนหัว
สมองท่านกลับหรือเปล่า
ว่าเราพูดกันปกติเถอะเพราะน้องมึนหัวไม่ไหวแล้ว
ดีขอรับ แล้วพูดธรรมดา
โอ้ยกว่าจะได้เป็นตัวเอง
อึดอัดมาก
ทรมานมากเลย
ก็วันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่8ริ้วหรือว่าฉะเชิงเทรานั่นเอง
ครับผม
เราจะมาเที่ยวแบบ one day trip ในแบบสบายๆที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
แล้วน้องจะได้วัตถุดิบดีๆไหม
แน่นอน
เฮ้ย8ริ้วฉะเชิงเทราบางคนขับผ่านไปเลยไงแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีวัตถุดิบแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายที่มากแล้ววันนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านไปดู
ถ้าอยากไปแล้ว
ไปไหน
นั่นน่ะสิ
ไปโรงพยาบาลก่อนไหม
ตกปลา
ตกปลามันไม่ค่อย work ตกกุ้งดีกว่า
ตกกุ้งเลยเหรอ
ท่านไม่ได้อ่านสคริปต์ใช่ไหมท่านต้องเป็นพูดคำนี้เพื่อให้ข้าตกไปตกกุ้ง
ข้าอยากตกปลา
ไม่ได้เพื่อนหาย เราไปตกกุ้งกันดีกว่าตกปลามันธรรมดาไปสำหรับเรา
ดีมาก
ข้าจะพาไปตกกุ้ง
ดีมากคุณนิว
ที่หลังบ้านของข้า
ดีมากจะมีการแข่งขันกันหรือเปล่าเจ้าคะ
น้องอยากเชียร์
วัตถุดิบแบบทั่วไปมันก็ธรรมดาเกินไปเราจะมีการแข่งขันกันเพื่อหาวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบสุดยอดของฉะเชิงเทรานั่นก็คือกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำอย่างเดียวแค่ว่ามันไม่น่าพอ
ตาลก็โดดเด่นไม่แพ้กันลูกตาลน้ำตาลหัวตาล
ต้องเป็นตาลสดเท่านั้นถ้าเป็นตาลบูดจะไม่ดี
ทำไม
ตูดบาน
เอ้ย
งั้นเราไปกันเลยดีไหมคะ
นี่ทำไมไหนบอกว่าจะไม่เอา character นี้แล้วยังติดอยู่นะ
มันออกไม่ได้อ่ะ
หมายถึงออกจากชุดไม่ได้หรอ
หมายถึงว่าหนู
ไปตกกุ้งที่หลังเรือนข้าดีกว่าแม่น้ำบางปะกง
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา Let's go
ไปเชิญ
ไปไหนคะท่านพี่
มาจากไหน
เป็นอย่างไรบ้างเพื่อนตกกุ้งเป็นหรือไม่ครั้งที่แล้วท่านตกปลาได้ผมจำได้
ใช่
ตอนเราไปด้วยกัน
ถูกต้อง
วันนี้ท่านจะโชว์ตกกุ้งหรือ
แน่นอน
ท่านจะแข่งกับเตยหรือ
เยี่ยงนั้นเลย
ครั้งที่แล้วข้าตกปลาไม่ได้เลยสักตัว
ใช่
พี่นิวว่ารอบนี้ใครจะได้เจ้าคะ
ข้าว่าเตยได้
ทำไมท่านคิดเยี่ยงนั้น
ข้าคิดว่าเตยมีความสามารถมากกว่าท่าน
หรือว่าท่านคิดว่ากุ้งติดอยู่ที่เบ็ดแล้ว
ท่านอย่าเอาความลับของวงการมายาพูดออกไปสิท่านตกได้หรือยัง
ยัง
นี่
เหมือน
ได้ท่านได้อะท่าน
โอ้ยดูเบ็ดดูเบ็ด
อุ้ยไม่น่ากุ้งน่าจะปลาอะไรอย่างงี้น่าจะปลาแล้วท่าน
ผักตบหรือเปล่า
เฮ้ยปลามันสู้เหรอ
ใช่
พอติดผักตบอย่างนี้มึงยังเอาอีกเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เอาให้เนียนนะเตยเอาให้เนียนนะเฮ้ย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  เด่น
เฮ้ยพวกมันดิ
ระวังหนีบระวังหนีบเฮ้ย
เอาไปเอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
เฮ้ย
มันดิ้นมันดิ้น
ถามนิดเดียวอายไหมจริงๆแล้วฉะเชิงเทราเนี่ยกุ้งแม่น้ำคือแบบของขึ้นชื่อของเขาเลยหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยยุดยาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยจริงๆฉะเชิงเทราก็มีดีไม่แพ้กัน
ถูกต้องเยอะด้วย
แล้วตัวใหญ่ด้วยนะ
ตัวใหญ่มันเยอะแล้ววันนี้จะเป็นวัตถุดิบหลักในการทำอาหารของทั้งสองเชฟ
เก่งมากแม่หญิงเกี่ยวลึกเนาะหมายถึงคนเกี่ยวลึกเนาะ
และเนื่องจากเราได้วัตถุดิบแล้ว
เราได้กุ้งมาแล้ว
เราไปทำเมนูอะไรกัน
ยัง
ไม่ครบ
อีกอย่างหนึ่งที่บอกไงว่า
ที่นี่มีดีที่
หัวตาล
ถูกต้อง
น้ำตาลสดเอ้ยหัวตาลเอ้ย
ลูกตาลเอ้ย
ท่านนัดใครไว้หรือยัง
ข้านัดไว้แล้ว
ดีมาก
ข้ารู้จักคนบริเวณนี้เป็นอย่างดีท่านคนนี้ ปีนต้นตาลเก่งมากท่านอาจารย์คนนี้ ชื่อว่า
อาจารย์
หม่อง
เลยะ
เลยะแฮ่นั่นพม่าแล้ว อย่าเรียกว่าเชฟปาล์มถ้าใครติดตามไอจีของเขาเนี่ยตอนนี้เข้าครัวตลอด
ใช่
จนแฟนตอนนี้เข้าโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ทำไมคะ
ท้องเสีย
แหมผมก็ต้องตามคุณให้ทันสิแต่งงานกับฉันนะ